ครับพอดีว่าไปเจอบทความทางวิชาการบทความหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นบทความที่ดีนะครับ เพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ เรื่องเกี่ยวกับความจำนะครับ ผมมั่นใจเลยว่าไม่ใช่เฉพาะแต่เด็กเท่านั้นนะครับ แต่แม้กระทั่งผู้ใหญ่เนี่ยก็ยังมีปัญหาเรื่องความจำนะบางครั้งเนี่ยรู้สึกเบื่อตัวเองไหมที่แบบว่าเราหลงหลงลืมลืมในสิ่งที่มันไม่ควรลืม สิ่งที่เราทำเป็นรูทีน เป็นกิจวัตรประจำวัน แต่เราก็ยังลืมนะครับ ถามว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ สาเหตุเหล่านี้มีวิธีการแก้ไหมเอ้ยหรือว่าสมองเราผิดปกติหรือเปล่าทำไมแบบว่าเราแบบว่าลืมง่ายลืมดายขนาดนี้นะครับ แม้แต่ตัวท่านเป็นผู้ใหญ่ยังลืมเลยนะครับนะแล้วก็ลูกของท่านซึ่งเป็นเด็กนะครับเป็นเยาวชนเนี่ยนะครับนะไม่เหลือนะครับ โดยเฉพาะเด็กเนี่ยนะครับถ้าเกิดเป็นสมัยโบราณเนี่ยนะอย่างตัวของครูปอเนี่ยนะเวลาที่แม่เนี่ยให้ท่องคำศัพท์เนี่ยวันหนึ่ง50 คำคำศัพท์ภาษาอังกฤษจำไม่ได้เนี่ยแม่ก็จะเบิร์ดกะโหลกมาครับนะหรือว่าฟาดนะครับนะด้วยเข็มขัดด้วยไม้แขวนเสื้ออะไรก็ว่าไปนั่นมันก็โบราณไปนะครับทีนี้เนี่ยสมัยนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่มันมีนวัตกรรมนะครับ ซึ่งนักวิจัยนะครับ นักวิชาการนักการศึกษานะครับ นักจิตวิทยาเนี่ยเขา brainstorm เขาทำงานร่วมกัน แล้วเขามี method นะครับในการแก้ปัญหาในเรื่องของความจำนะครับ เพราะฉะนั้นข่าวดีในวันนี้ใช่ครับ ความจำไม่ดีเป็นเรื่องที่แก้ได้ โดยเฉพาะความจำไม่ดีในเด็กนะครับนะแน่นอนเลยว่าในเรื่องของความจำไม่ดีนะครับ มันก็สามารถเกิดขึ้นได้ทั้งกับเด็กทั้งกับผู้ใหญ่ใช่ไหมครับ แต่ในฐานะที่ครูปอเป็นติวเตอร์ เป็นครูสอนพิเศษครูปอจะโฟกัสไปที่เด็กนะครับครูปอจะไม่โฟกัสไปที่ผู้ใหญ่นะครับนะโอเคข่าวดีเลยนะครับว่าความจำสามารถพัฒนาและปรับปรุงได้ โดยวิธีการที่เหมาะสมนะครับนะ ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ ความจำสามารถพัฒนาและปรับปรุงได้โดยวิธีการที่เหมาะสม โดยเฉพาะความจำในวัยเด็กนะครับ โดยเฉพาะความจำในวัยเด็กนะครับนะ เข้าใจสาเหตุเบื้องต้นก่อนว่านะครับ ลองสังเกตและทำความเข้าใจว่าอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้ลูกความจำไม่ดีเกิดจากอะไร แน่นอนเลยว่าอย่าเพิ่งจัดหรือว่าตัดสินลูกท่าน เวลาที่ลูกของท่านจำอะไรไม่ได้ดีผลการเรียนตกต่ำโอ๊ยทำไมลูกมันโง่อย่างนี้วะเอ้ยหรือว่าเราลูกหรือว่าเรามีทางฝ่ายพ่อฝ่ายแม่เรามีพันธุกรรมโง่หรือเปล่าทำไมลูกของเราถึงกะโหลกกะลาป้อนข้อมูลอะไรถึงจำไม่ได้สักทีนะ ทีนี้เนี่ยนะครับอย่าเพิ่งไปคิดอย่างนั้นนะครับนะเราลองมาดูกันนะครับ สาเหตุเนี่ยที่อาจจะทำให้ลูกของท่านเนี่ยมีความจำที่ไม่ดีเนี่ยหนึ่งเลยครับในเรื่องของพัฒนาการตามวัยนะครับ ถ้าจะเด็กเล็กอาจจะยังมีความจำระยะสั้นไม่แข็งแรงเท่ากับผู้ใหญ่ มันเป็นที่แน่นอน ท่านจะสังเกตไหมว่า ไอเนื้อหาเนี่ยอย่างสมมุติว่าเนื้อหาเนี่ยต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวิชาประวัติศาสตร์ วิชาคณิตศาสตร์นะครับ วิชาสังคมนะครับ ตอนที่ท่านเนี่ยเรียนในวัยเด็กเนี่ยท่านไม่รู้เรื่องท่านไม่เข้าใจ แต่เมื่อท่านเนี่ยมาฟังอีกทีในตอนที่ท่านเป็นวัยผู้ใหญ่ท่านกลับเข้าใจ และความจำแม่นกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนเลยว่าเมื่อท่านโตขึ้นสมองของท่านมันก็มีการพัฒนาขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องของวัยเขา อย่าเพิ่งไปกดดันอะไรมากกับเด็กนะครับ ถ้าเกิดเขาจำอะไรไม่ได้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปตาม process ตามกระบวนการของมัน ต่อไปอันนี้ครับสมาธิสั้นหากลูกมีสมาธิไม่จดจ่อก็ยากที่จะเก็บข้อมูลใหม่ๆเข้าในความทรงจำนะครับ ในเรื่องของสมาธิสั้นนะครับ ลูกศิษย์ครูปอเป็นกันเยอะนะครับนะ ไม่อยากจะตำหนิผู้ปกครอง แต่ว่าในฐานะที่เป็นติวเตอร์เป็นครูสอนพิเศษเป็นห่วงครับ เป็นห่วงลูกศิษย์ของตัวเองนะครับ แต่ครูปอไม่มีสิทธิ์ที่จะไปตำหนิผู้ปกครอง เพราะว่าเป็นลูกของท่านนะครับ ก็แน่นอนเลยว่าในยุคของปากท้อง เวลาที่เราเลี้ยงลูกของเรา เราเลี้ยงลูกของเราด้วยอะไรด้วยมือถือนะครับ ด้วยโทรศัพท์มือถือ ด้วยทีวี ด้วยโทรทัศน์ ด้วยคอมพิวเตอร์ ด้วยเกม อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นไม่เหลือครับโรคสมาธิสั้น พอลูกของท่านเป็นโรคสมาธิสั้นนะครับนะ เวลาหาหมอเนี่ยนะครับไม่ต้องพูดถึงเลย ถ้าเกิดหมอรัฐบาลก็ต่อคิวยาวเหยียดดีไม่ดีนะครับ จองคิวปีนี้รักษาปีหน้าปีมะโวนะครับ ถ้าเกิดหมอเอกชนนะครับ ก็ค่าอยู่ค่ายาไม่ต้องพูดถึงนะครับ ยาสมาธิสั้นนะครับ ไม่ใช่ถูกๆนะครับ เพราะว่าลูกศิษย์ของครูเป็นกันเยอะนะครับนะโรค นะครับต่อไปนะครับวิธีการเรียนรู้ที่ไม่เหมาะสมนะครับ รูปแบบการเรียนรู้ของแต่ละคนแตกต่างกัน วิธีการสอนอาจจะไม่ตรงกับวิธีที่ลูกถนัดนะอย่างครูปอเนี่ยเป็นติวเตอร์เนี่ยครูปอต้องพยายามหานะครับในเรื่องของ teaching methods แล้วว่าแนวการสอนใหม่ๆที่มันตอบโจทย์กับเด็กนะครับ เพราะเด็กแต่ละคนเนี่ยนะก็มีทักษะในการจำที่ไม่เหมือนกัน บางคนเด็กบางคนก็ชอบแนวที่แบบว่าทำแบบฝึกหัดนะครับ บางคนชอบอธิบายแบบเป็นรายบุคคลนะครับ บางคนชอบแบบว่าให้ดูสื่อทางโทรทัศน์ ให้เล่นเกมอย่างนี้เป็นต้น เห็นไหมเพราะฉะนั้นทักษะในการสอนเนี่ยในฐานะที่เราเป็นติวเตอร์เป็นนักการศึกษาเนี่ยเราจะเอาอะไรที่มันเป็นรูปแบบตายตัวเนี่ยหรือเป็นสมการเนี่ย1 บวก 1เท่ากับ2เนี่ยมันไม่มีนะครับ มันเป็นอะไรที่เราจะต้องพลิกแพลงเราจะต้องจับจุดเด่นของเราให้ได้ว่าจุดเด่นของเรามีจุดอ่อนจุดแข็งอย่างไร และเราจะต้องแก้ไขอย่างไร เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่านึกว่าอาชีพการเป็นติวเตอร์หรือว่า การเป็นติวเตอร์มันจะประสบความสำเร็จกันหมดทุกคนนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะต้องแก้ไขอย่างไรให้เด็กของเราจำได้นะครับเด็กของเราแน่นอนเลยว่าเด็กของเราไม่มีสิทธิ์ที่จะเอา Google เข้าไปเปิดในห้องสอบใช่ไหมครับเด็กของเราไม่มีสิทธิ์ที่จะทำอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเราจะต้องแก้ไขเด็กของเราตรงนี้ให้ได้นะครับพยายามค้นหาสิ่งใหม่ๆแนวการสอนใหม่ๆลูกเล่นใหม่ๆทำยังไงก็ได้ให้เขาจำได้ในฐานะที่คุณเป็นพ่อเป็นแม่คุณทำงานร่วมกับติวเตอร์นะครับแต่ไม่ใช่คุณผลักดันถ้าเกิดคุณผลักดันภาระให้เป็นของติวเตอร์ก็จบแต่ถ้าเกิดคุณเอาลูกของคุณไปท่องศัพท์บ้างนะครับนะปัญหานี้มันก็อาจจะไม่เกิดนะครับดีกว่าปล่อยให้ลูกคุณใช้เวลากับการเล่นมือถือไปวันๆแล้วก็กลายเป็นสมาธิสั้นหรือกลายเป็นโรคออทิสติกเทียมบ้างอะไรบ้างอย่างนี้เป็นต้นนะครับลูกศิษย์ครูเป็นกันเยอะนะครับนะครูเป็นห่วงมากเลยเยาวชนของชาตินะครับต่อไปนะครับต่อไปเนี่ยก็คือการพักผ่อนไม่เพียงพอแน่นอนเลยว่าการนอนหลับมีความส่งผลต่อการประมวลผลและการเก็บและการจัดเก็บความทรงจำนะครับภาวะสุขภาพบางอย่างนะครับในบางกรณีปัญหาสุขภาพหรือภาวะในการเรียนรู้อาจส่งผลต่อความจำนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดแนวก็อย่างที่บอกว่ามันมีข่าวดีนะครับถ้าเกิดลูกของคุณเนี่ยจำอะไรไม่ค่อยได้นะครับแน่นอนเลยว่า มันก็มีวิธีการจำให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นบทความทางวิชาการนี้ดีมากนะครับนะ อันแรกเลยนะครับนะฟังดีๆนะครับถ้าเกิดลูกของคุณมีปัญหาในเรื่องของการจำความจำและคุณต้องการที่จะแก้ไขและพัฒนาความจำในลูกของคุณนะครับหนึ่งเนี่ยก็คือสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการจดจำนะครับ เช่นอะไรสภาพแวดล้อมที่เอื้อในการจดจำก็คือลดสิ่งรบกวนจัดมุมทำการบ้านที่เงียบสงบไม่มีสิ่งเบี่ยงเบนความสนใจนะครับนะเน้นความเงียบนะครับเน้นความเงียบนี่คือสาเหตุว่าสถานที่ที่อ่านหนังสือได้ดีที่สุดเนี่ยถ้าเกิดแบบว่าบ้านมันหามุมเงียบไม่ได้จริงๆก็ห้องสมุดนะครับนะ ประเทศไทยจะไม่มีประเทศไทยเนี่ยนะครับนะสนับสนุนนะครับนะควรจะสนับสนุนให้มีห้องสมุดเยอะๆต่อไปเนี่ยจัดระเบียบสอนให้ลูกเนี่ยจัดระเบียบสิ่งของและจัดข้อมูลต่างๆเพื่อให้ง่ายต่อการค้นหาและจดจำนะครับ ต่อไปเนี่ยในเรื่องของการฝึกวินัยจัดตารางเวลาสำหรับกิจกรรมต่างๆเพื่อให้ลูกคุ้นเคยและจดจำลำดับสิ่ง ที่จะทำตามนะครับต่อไปเนี่ยเทคนิคต่อไปก็คือเทคนิคที่ช่วยให้จำเราจะมุ่งไปในเรื่องของเทคนิคแล้วนะครับนะฟังดีๆนะครับเทคนิคที่จะช่วยให้เราจำได้นะครับอันแรกเลย Repetition หรือก็คือการทำซ้ำนะครับแน่นอนเลยว่าอะไรก็ตามที่ทำซ้ำๆซากๆทำซ้ำๆซากๆอย่างเวลาครูปอเนี่ยนะครับครูปออายุ 40 แล้วไม่มีเวลามานั่งท่องศัพท์นะภาษาอังกฤษหรอกแต่ศัพท์คำนี้นะครับสมมุติว่าครูปอค้นและจำไม่ได้ครูปอก็จะปล่อยผ่านไปก่อนไปค้นในรอบที่ 2 มันก็จะจำได้ละ รอบที่ 3 ก็จะแม่นละ รอบที่ 4 สะกดได้ละ รอบที่ 5 ได้หมดทั้งสะกดทั้งออกเสียงอะไรอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นนะครับการทำซ้ำหรือ repetition ทำทบทวนข้อมูลซ้ำๆอย่างสม่ำเสมอ โดยอาจจะค่อยๆเพิ่มระยะเวลาในการทบทวนนะครับ ต่อไปในเรื่องของการเชื่อมโยง หรือที่ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า association สอนให้ลูกเชื่อมโยงข้อมูลใหม่กับสิ่งที่เขารู้จักอยู่แล้ว หรือสร้างเรื่องราวที่เชื่อมโยงกับข้อมูลเหล่านั้นนะครับ หรือการใช้ภาพนะครับ visualization นะครับนะ คือของครูปอเนี่ยอย่างสถานศึกษาเนี่ยนะครับสถานศึกษาเนี่ยหรือว่าสอนพิเศษของครูปอเนี่ยนะครับนะสอนพิเศษของครูปอเนี่ยลงทุนเลยนะครับ worksheet ของเราเนี่ยเป็นสีครับนะ worksheet ของเราเป็นสีค่าเรียนนะแค่ชั่วโมงละ100 บาทนะครับแต่ว่า worksheet นะครับเป็นสีนะครับนะฟังดีๆนะครับค่าเรียนนะครับแค่ชั่วโมงละ100 บาท แต่ worksheet เป็นสีเพราะอะไร เพราะว่ารูปภาพนะครับกับคำศัพท์เนี่ยนะครับนะถ้าเกิดให้เด็กเนี่ยจำรูปภาพเป็นกับคำศัพท์ กับให้เด็กจำรูปภาพกับข้อความ เด็กจะถนัดในการจำรูปภาพกับคำศัพท์มากกว่านะครับโอเค เพราะฉะนั้นการใช้ภาพหรือ visualization กระตุ้นให้ลูกสร้างภาพในใจเมื่ออ่านหรือฟังข้อมูล ต่อไปนะครับก็คือการย่อหรือการสรุป หรือที่ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า summarization สอนให้ลูกจับใจความสำคัญหรือสรุปข้อมูลด้วยคำพูดของตัวเองนะครับนะก็อันตรงนี้ในเรื่องของใจความสำคัญเนี่ยแน่นอนเลยว่ามันจะต้องเกี่ยวข้องกันนะครับเดี๋ยวครูปอจะนำเสนอในคลิปของการจับใจความสำคัญต่อไป อย่าว่าแต่เด็กเลยนะครับนะครูปอมั่นใจว่าแม้แต่ผู้ใหญ่บางท่านเนี่ยจับใจความสำคัญของเขาคืออะไรก็คือขีดมันหมดทุกบรรทัด ขีดมันหมดนะเหลือแค่ไม่กี่คำอันนั้นไม่ใช่ใจความสำคัญนะครับ ใจความสำคัญเนี่ยจะต้องเริ่มจากหัวข้อคืออะไร หัวข้อย่อยคืออะไร แล้วก็ข้อมูลหรือประเด็นสำคัญที่ตอบโจทย์กับหัวข้อย่อยคืออะไร เนื้อหามันมีแค่นั้น นั่นคือใจความสำคัญนะครับ แล้วก็พอขีดปุ๊บก็ เขาเรียกว่า take a short note นะครับ จดโน้ตย่อนะครับ มันก็จะช่วยให้จำได้นะครับ การจดมันจะนำไปสู่การจำแต่แน่นอนเลยว่าจำดีกว่าจดนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ การจดมันจะนำไปสู่การจำแต่แน่นอนว่าการจำมันดีกว่าจดนะครับ ต่อไปเนี่ยการใช้เพลง โทษทีครับ การใช้อักษรย่อหรือ acronyms สร้างคำย่อจากตัวอักษรย่อของคำหรือของคำสำคัญนะก็อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าคนที่เรียนเอกภาษาอย่างของครูปอเนี่ยเขาก็จะรู้อยู่แล้วว่า noun หรือคำนามย่อก็คือ n จุดนะครับ verb หรือกริยาอักษรย่อก็คือ v จุดอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะโอเค ต่อไปการใช้เพลงหรือจังหวะนะครับ rhyme หรือ rhythm นำข้อมูลมาใส่ในเพลงหรือสร้างจังหวะเพลงให้หรือสร้างจังหวะให้เข้าใจง่าย อย่างถ้าเกิดครูปอไปบอกว่านักเรียน E R he she it ใช้กับ is I ใช้กับ am you we they ใช้กับ are นะลูกนะ เด็กมันไม่จำหรอกนะครับทำยังไงให้จำนะครับ I ต้องใช้กับ am you ต้องใช้กับ are we ต้องใช้กับ are they ก็ต้องใช้กับ are I am you are we are they are ปะดับปะดับดา I am you are we are they are he is she is it is ปะดับปะดับดา I am you are we are he is she is อย่างนี้ง่ายกว่าไหมครับ ดีกว่ามานั่งไล่อารัมภบทอันนี้นะลูกนะไวยากรณ์นะโอ้น่าเบื่อนะครับนะขนาดคนสอนยังเบื่อเลยแล้วคนเรียนทำไมจะไม่เบื่อใช่ไหมครับนะก็อาศัยเพลง หรือการแบ่งกลุ่มออกเป็นchunking แบ่งข้อมูลที่ยาวๆออกเป็นกลุ่มย่อยๆนะครับนะเพื่อให้ง่ายต่อการจดจำอาจจะใช้ในเรื่องของ diagram หรือว่าใช้ในเรื่องของ mind mapping นะครับนะเข้ามามีส่วนร่วม นะครับ ต่อไปการทำให้การเรียนรู้สนุกสนาน อย่าทำให้การเรียนเป็นเรื่องที่น่าเบื่อนะครับโอเค ใช้เกมหรือกิจกรรมนะครับนะโอเค สอดแทรกการเรียนรู้ผ่านเกมหรือกิจกรรมที่สนุก เช่นเกมจับคู่นะครับ เกมความจำหรือการเล่าเรื่องเป็นต้น เพราะว่าอย่างเช่น การสอนประวัติศาสตร์เนี่ยบางครั้งมันดีกว่าที่เราเนี่ยจะให้เด็กเนี่ยมาแสดงละครประวัติศาสตร์นะครับ สมมุติว่าเราสอนเรื่องเกี่ยวกับ พระนเรศวรอย่างนี้เป็นต้น เราอาจจะให้เด็กแสดงละครนะครับนะเป็นพระนเรศวรนะพระเอกาทศรสอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะอีกฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายพม่า เป็นพระเจ้าบุเรงนองเป็นใครเป็นพระเจ้าตะเบงชเวตี้อะไรก็ว่าไปนะครับ เราอาจจะ นำให้เด็กเนี่ยอินเข้าสู่สถานการณ์อย่างนี้ แล้วเด็กก็จะซึมแบบว่า natural หรือว่าธรรมชาตินะครับ ต่อไปเชื่อมโยงกับความสนใจของลูกหากเป็นไปได้ลองเชื่อมโยงเนื้อหาต้องจำกับสิ่งที่ลูกสนใจนะครับ ให้รางวัลและคำชมเชยเมื่อลูกพยายามและจะจดจำให้รางวัลหรือคำชมเชยเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ อย่าลืมนะครับ รางวัลกับคำชม อย่าเน้นการด่านะลองเปลี่ยนใหม่นะครับโห จำได้แล้ว เห็นไหมลูกของพ่อนะครับนะ ลูกของแม่ สอนแป๊บเดียวจำได้แล้วโอ้สุดยอดสุดยอดนะครับ กับอีกบริบทหนึ่งกับอีกคำหนึ่งเฮ้ย แม่งสอนตั้งนานนะ สอนตั้งนานกี่แค่ ECMR ทำไมโง่เป็นควายนะ ควายมันทั้งฝูงในควายเรียกพี่เลยเห็นไหมครับนะมัน อันนี้ขอโทษที่ใช้คำหยาบแต่แบบมันเห็นภาพเลยนะครับนะ อะไรที่แบบว่ามันให้ความรู้สึกส่งเสริมลูกของท่านมากกว่ากันนะครับ ต่อไปส่งเสริมการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพการ เช่นกระตุ้นการคิดอย่างมีวิจารณญาณสอนให้ลูกตั้งคำถามวิเคราะห์ และการเชื่อมโยงข้อมูลแทนที่จะท่องจำเพียงอย่างเดียวนะครับ อย่างเช่นครูอ่านประวัติวิชาประวัติศาสตร์กับวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับนะแม่ของครูปอเนี่ยนะครับก็จะสอนการตั้งคำถามถามเองแล้วก็ตอบเองถามเองแล้วก็ตอบเองมันก็จะจำเข้าตรงนี้โดยอัตโนมัตินะครับนะดีกว่าแบบว่าอ่านอย่างเดียวโดยที่ไม่มีการ ponder หรือ consider หรือว่าการไตร่ตรองนะครับ ต่อไปสนับสนุนและก็สนับสนุนการเรียนรู้ด้วยตัวเอง ส่งเสริมให้ลูกค้นคว้าข้อมูลและเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ เน้นความเข้าใจมากกว่าการท่องจำนะครับ เห็นไหมเน้นความเข้าใจนะครับ มากกว่าการท่องจำอธิบายให้ลูกเข้าใจหลักการและเหตุผลเบื้องหลังนะครับเนี่ยแหละครับคือความล้มเหลวนะครับของในเมืองไทยนะครับ เพราะว่า สาเหตุนะครับที่ประเทศไทยการศึกษาล้าหลังนะครับ แล้วก็ติดอันดับบวยๆติดอันดับเนี่ยนะครับนะเกือบโหล่ของอาเซียนรู้สึกไม่แน่ใจ <laughs> ไม่แน่ใจวันนั้นอ่านหนังสือพิมพ์ The Nation นะครับนะชนะ 2 ประเทศ จำไม่ได้นะประเทศอะไรไม่แน่ใจว่าลาวกับพม่าหรือเปล่า แต่ว่าพอดีมีอาจารย์อีกท่านหนึ่งแอบกระซิบมาเขาบอกว่าตอนนี้นะครับนะแพ้แม้กระทั่งลาวนะครับนะมันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศของเรา ประเทศของเราเนี่ยไปโฟกัสในเรื่องของความจำมากเกินไปหรือเปล่าทำไมไม่โฟกัสในเรื่องของความเข้าใจนะครับ ครูปอเนี่ยขอขอบคุณมหาลัยเซนต์จอห์นอย่างมหาลัยเซนต์จอห์นเนี่ยเขาก๊อปปี้หลักสูตรของเมืองนอกมานะครับไม่แน่ใจว่าของอังกฤษกับของอเมริกา เขาบอกว่าเขาต้องการข้อสอบเนี่ยเป็นข้อสอบในเชิงแบบว่าเขียนบรรยาย เวลาเรียนวิชา major ของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์บอกว่าเอาหนังสือเข้าได้เอาดิกชันนารีเข้าได้ สมัยก่อนเนี่ย สมัยเขาบอกว่าเอาทุกสิ่งทุกอย่างเข้าได้หมดเลย Talking Dict Dictionary เพราะว่าเขาจะดูว่าเด็กเนี่ยตอบตามความเข้าใจของตัวเองนะครับโดยที่เขาแล้วก็ถ้าเกิดยิ่งเราตอบตามความเข้าใจของตัวเองเนี่ยเราเน้นความตามความเข้าใจของตัวเองเราจะได้คะแนนมากกว่าการที่เราตอบตามหนังสือแต่ถ้าเกิดเราอิงตามหนังสือด้วยแล้วเราก็สนับสนุนความเข้าใจของเราไปด้วยในคะแนนของเราก็จะพุ่งปี๊ดอย่างนี้เป็นต้นเขาก๊อปปี้หลักสูตรเมืองนอกมานะครับซึ่งหลายมหาลัยเนี่ย เน้นไปที่ความจำนะครับแต่ว่าของเซนต์จอห์นเนี่ยหลักสูตรเนี่ยครูยอมรับว่าในปีของครูเนี่ยโอเค ก็รุ่นของครูเนี่ยที่เพื่อนของครูเนี่ยที่จบแล้วไม่ทำงานตรงสายเนี่ยก็คือแบบว่าประเภทจบมาแบบหนึ่งจุดจุ๋มจิ๋มอย่างเงี้ยก็คือแบบอาจารย์เขาช่วยให้จบเนี่ยอันเนี้ยก็คือแบบว่า ไปขายคอนโดบ้างอะไรบ้างไปเป็นโบรกเกอร์บ้างไปขายประกันบ้างซึ่งมัน ก็แน่นอนเลยว่าเราก็ต้อง respect ให้ความเคารพกับอาชีพของเขาใช่ไหมครับแต่ว่ามันก็ไม่ตรงกับสายงานแต่ว่าที่ตรงกับสายงาน ก็คือแบบว่าเขาเรียนแล้วเขาเข้าใจเขาแตกฉานในหลักสูตรที่มหาลัยทางมหาลัยเนี่ยวางแผนไว้นะครับต่อไปเนี่ยนะครับแน่นอนเลยว่าสุขภาพกายสุขภาพใจแล้วก็สุขภาพสมองเนี่ยมันสัมพันธ์กันเพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพกายและสุขภาพใจให้ลูกพักผ่อนให้เพียงพอนะครับการนอนหลับที่มีคุณภาพมีความสำคัญต่อความจำแล้วก็ส่งเสริมการออกกำลังกายการออกกำลังกายช่วยเพิ่มการไหลเวียนโลหิตไปเลี้ยงสมองดูแลเรื่องอาหารให้ลูกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์เช่นปลาที่มีโอเมก้า 3 ผักใบเขียวและผลไม้ลดความเครียดสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลายและลดความกดดันในการเรียนนะครับนะถ้าเกิดสิ่งเหล่านี้ยังช่วยท่านไม่ได้อยู่ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญครับหากคุณยังมีความกังวลเกี่ยวกับความจำของลูกหรือสงสัยว่าอาจมีภาวะสุขภาพอื่นๆที่เกี่ยวข้องควรปรึกษาแพทย์นักจิตวิทยาพัฒนาการนะครับไม่ใช่นักจิตวิทยาเด็กแล้วนะถ้าเกิดความจำนะครับไปหานักจิตวิทยาพัฒนาการนะครับอย่าไปหาผิดคนนะครับนะหรือเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเรียนรู้นะครับท่านมี2ตัวเลือกนะครับนะไม่ใช่นักจิตวิทยาเด็กนะครับนักจิตวิทยาพัฒนาการนะครับหรือท่านจะไปหาผู้เชี่ยวชาญด้านการเรียนรู้นะครับเพื่อขอคำแนะนำและประเมินที่เหมาะสมนะครับหรือเข้าพบจิตแพทย์ได้ก็เข้าพบจิตแพทย์ไปเลยนะครับนะ ต่อไปสิ่งที่คุณหลีกเลี่ยงนะครับหยุดเลยนะครับหยุดอย่าแม้แต่จะคิดนะครับตำหนิหรือเปรียบเทียบการตำหนิจะทำให้ลูกคุณแย่ นะครับนะการที่คุณด่าลูกคุณว่าโง่หนึ่งคำนะครับนะมันจะทำให้ลูกคุณโง่จริงๆนะครับแล้วก็เด็กจะรู้สึกแย่และไม่อยากพยายามการเปรียบเทียบลูกคุณกับเด็กคนอื่นก็เช่นกันนะครับเฮ้ยทำไมแกไม่ดูเนี่ยบางทีเนี่ยครูเนี่ยนะครับพี่กับน้องเนี่ยเรียนคู่กันนะครับนะพี่กับน้องเรียนคู่กันครูเนี่ยจะไม่เอาเด็ก2คนเนี่ยมาเปรียบเทียบกันแล้วครูก็บอกกับผู้ปกครองด้วยว่าห้ามเอาเด็ก2คนเนี่ยมาเปรียบเทียบกันเพราะจำหนึ่งมันจะทำให้เด็กเนี่ยรู้สึกแย่กับตัวเองทำให้เด็กเนี่ยมีความจำที่ไม่นอกจากจะความจำรู้สึกทดท้อไม่มีกำลังใจในการเรียนมันก็ส่งผลต่อความจำใช่ไหมครับและแน่นอนเลยว่าสิ่งที่ร้ายไปกว่านั้นจะทำให้พี่น้องเกลียดกันและอิจฉากันเพราะฉะนั้นอย่าทำนะครับอย่าการบังคับให้ท่องจำก็ห้ามทำท่องจำโดยไม่เข้าใจนะครับจะทำให้เด็กรู้สึกเบื่อและจำไม่ได้นานเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักสูตรและการศึกษาบ้านเราเนี่ยนะครับถ้าเกิดไม่อยากให้ล้าหลังนะครับนะอยากจะผลิตบุคลากรให้ตอบโจทย์และมีคุณภาพนะครับฝึก lateral thinking ได้แล้วการคิดนอกกรอบนะครับนะในเรื่องของการเรียนในเรื่องของเน้นในเรื่องของ comprehension หรือ understanding ความเข้าใจมากกว่าในเรื่องของความจำนะครับต่อไปเนี่ยการคาดหวังมากเกินไปเข้าใจพัฒนาการของลูกและตั้งเป้าที่สมเหตุสมผลเด็กในวัยนี้นะครับถ้าเกิดลูกของเรา อย่างสมมุติว่าเด็กบางคนนะครับอย่างสมมุติว่าลูกของเราเนี่ยอยู่ป.5 แล้ว1บวก1ไม่รู้ว่าเท่ากับ2อันนี้ค่อยพาไปหาหมอแต่ว่าถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าลูกของคุณเพิ่งเกิดอย่างเงี้ยเป็นทารกอย่างเงี้ยหรืออยู่ประมาณอนุบาล2อนุบาล3อย่างเงี้ยนะครับนะบางทีเนี่ยมันก็ไม่เคลียร์ว่า1บวก1ต้องเท่ากับ2อย่างเงี้ยให้เวลาเขาหน่อยอย่าเพิ่งไปจัดเขาว่าอาจจะไม่เข้าใจในช่วงอนุบาลแต่ว่าเขาอาจจะไปเข้าใจในช่วงป.1 อย่างนี้เป็นต้นนะครับนะต่อไปการพัฒนาความจำต้องอาศัยความอดทนและความสม่ำเสมอนะครับลองนำแนวทางนี้ไปปรับประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมนะครับอย่ากังวล มากเกินไปนะครับนะโอเคครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับการรับฟัง